สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐวรรณ วราภรณ์ค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่มาที่วัดนะคะ แรกๆที่ก็มาเพื่อที่จะฟังเทศน์แล้วก็ทราบว่าที่วัดนี่มีการเทศน์ทุกอาทิตย์ก็มาแล้ว ที่ประทับใจกันในคำสอนก็คือที่ประทับใจมากๆนะคะ ขอยกตัวอย่างแค่สองอย่าง อย่างแรกคือวัดเนี่ยจะสอนให้รู้จักจับดี การที่จับดีเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เรามองโลกในแง่ดีขึ้น แล้วเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยยังไม่ถึงกับเป็นพระอรหันต์นะคะ เพราะฉะนั้นใครๆก็ต้องมีจุดบกพร่อง คราวนี้เมื่อเราได้จับดีคนอื่นแล้วเนี่ยเราจะไม่ไม่มองคนในไม่มองโลกในแง่ร้าย ทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่มากขึ้น แล้วก็สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยก็จะดีขึ้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่ที่ได้ได้ทราบมาเนี่ยทางวัดสอนว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมาวัดพระธรรมกาย ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจว่าเออนะวัดเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่าจะต้องมาเฉพาะวัดธรรมกาย หลวงพ่อท่านบอกว่าให้ไปวัดใกล้บ้าน คราวนี้การที่บอกว่าไปวัดใกล้บ้านเนี่ยก็เป็นก็เป็นการพิสูจน์แล้วนะคะว่าหลวงพ่อท่านเองไม่ได้ไม่ได้คาดหวังที่จะสร้างบริวารที่วัดเลย เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะไปที่วัดไหนๆก็ได้เนี่ยก็เป็นการส่งเสริมศาสนาพุทธศาสนาของเราเช่นกัน ก็ส่งเสริมให้ให้ทุกคนได้ทำดีไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะคะ การการตั้งนั่งสมาธิการทำสมาธินี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องนั่งได้เฉพาะที่วัดที่ไหนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้ ยืนก็ได้ ระหว่างคุยนี่ก็ต้องมีสติอยู่กับตัว เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าการมาวัดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีทำให้รักวัดค่ะ สวัสดีค่ะ